สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับพอดแคสต์ศิลปากรสร้างสรรค์ SU102 กลุ่ม 2107 อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ดร.ประพันธ์ศักดิ์ ตวงสุวรรณ และนี่คืออาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ อาจารย์เฟื้อ หริพิทักษ์ ข้อมูลจากหนังสือ อาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ จัดพิมพ์ครั้งที่ 2 สงวนลิขสิทธิ์ โดยสถาบันวิจัยศิลป์พีระศรี จิตรกร ศิลปินแห่งชาติ จุดเกิดมหาวิทยาลัยศิลปากร หลังปฏิวัติ 75 ผมออกจากเพาะช่าง ก็ทำงานหารายได้เป็นช่างเขียนที่ร้านห้องศิลป์ของหลวงนฤมิตเรกการ และศึกษาพิเศษกับขุนปฏิภาคพิมพ์ลิขิตไปด้วย มีพรรคพวกคนหนึ่ง ผมถือว่าเขาสำคัญในชีวิตของผมเหมือนกัน ชื่อจงกล กำจัดโรค มาชักชวนไปศึกษา ไปหาท่านอาจารย์ศิลป์ พ.ศ.เท่าไหร่ ผมจำไม่ได้ คงจะเป็น 2476 จงกลเขาพาไป เขาชักชวนไป มีนักเรียนเด็กๆอยู่ 4-5 คน มันยังไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ยังไม่เป็นโรงเรียนอะไร ก็มีพิมานมูลประมุข แช่มขาว มีชื่อคนนี้หัวดี น่าเสียดาย สิทธิเดชพวงทอง ไปอยู่อเมริกา นายชิ้นชื่นประสิทธิ์ อยากรู้ อยากได้ความรู้ก็มาหาท่าน ถามท่าน ท่านก็อธิบายให้ความรู้ ความคิด ไม่มีระบบสอนอะไร เหมือนกับที่ผมก็เคยไปหาท่านหม่อมหลวงอิทธิเทพสรร กิจดากร เจ้ากรมของศิลปากร ตอนที่ผมไปหาอาจารย์ศิลป์ ท่านกำลังปั้นคุณหญิงโม ปั้นในห้องนี้แหละ พวกเราก็มาเรียนพร้อมกัน ตอนแรกก็มาถามท่าน ถามท่านหนักเข้า ท่านก็เลยสอน เป็นเรื่องส่วนตัว มันคล้ายๆสำนึก พวกนี้ส่วนมากมาจากโรงเรียนเพาะช่างทั้งนั้น มีบางคนมาจากโรงเรียนมาแตร์เดอี อยากเรียนก็มา พวกที่มานี่ก็ทิ้งงานที่ทำอยู่นะ อย่างพิมานนี่เขามีงานของเขาทำ เขายอมทิ้งงานมาเรียนกับอาจารย์ พวกที่มาเรียนนี่ต้องมีพื้นมาทั้งนั้น ไม่งั้นเรียนไม่รู้เรื่อง อย่างผมนี่ไม่ใช่จบเพาะช่างอะไร ผมมันไปขัดกับเขาเรื่องการเรียน ไม่ใช่ว่าเขาผิด แต่ไอ้เรามันนอกประเด็น ไปโกรธเขาไม่ได้ ถ้าผมจบเพาะช่าง คงไม่ได้มาอยู่ที่นี่หรอก คงกระเด็นไปเป็นครูสอนวาดเขียนอะไรนั่น ก็มีบุญที่ได้มานี่ อาจารย์ท่านเห็นมากันหลายคน ท่านก็เลยจัดการสอนให้ ถึงเวลานั่นสอนไอ้นั่น ถึงเวลานี้ปฏิบัติไอ้นี่ มารวมกันอยู่ในห้องนี้ ห้องอาจารย์ศิลป์นี่เป็นจุดเกิด ห้องนี้เป็นจุดเกิดมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นสถานที่สำคัญ ไม่มีที่อื่นหรอก เดิมมีเท่านี้แหละ อาจารย์ท่านคิดจะให้ความรู้แก่เรา ท่านไม่หวังอะไรทั้งนั้น เมื่อนึกถึงการรวมกลุ่มมาศึกษากับอาจารย์ศิลป์ มันคล้ายๆกับที่ศานติเนเกตัน รพินทรนาถตกร ท่านมีคฤหาสน์ใหญ่ มีสวนใหญ่ อยู่ห่างออกไป อยู่กับธรรมชาติ รวมกลุ่มกันไม่กี่คน ใครอยากรู้ก็มาหาท่าน หนักเข้ามันมากๆขึ้น เป็นเรื่องขึ้น เป็นโรงเรียน เดี๋ยวนี้เป็นมหาวิทยาลัยแล้ว เหมือนกับเรา แต่เขาเกิดก่อนเรา อาจารย์ศิลป์ที่นี่ รพินทรนาถตกรที่โน่น อาจารย์สำคัญสำคัญที่เขานับถือท่านรพินทรนาถ เพราะท่านเป็นนักปราชญ์ใหญ่ เขาก็มาช่วย ไม่คิดสตังค์อะไร คนดีๆ เขามารวมกลุ่มกัน ไอ้ของเราก็คล้ายๆกัน อาจารย์ศิลป์เป็นคนเริ่มก่อน แล้วต่อมา พระสาโรตนนิมาศก็มาช่วย ท่านผู้นี้เป็นหัวหน้ากองฝ่ายสถาปัตยกรรม ออกแบบเกี่ยวกับสนามกีฬาอะไรนี่ ท่านมารวมกับอาจารย์ศิลป์ ก็เลยรวมอาจารย์สอนกันขึ้น คราวแรกก็เพียงแต่มาชุมนุมอะไรกัน สอนด้วยความเมตตา แล้วก่อเป็นโรงเรียนขึ้น แล้วก็มีระบบการสอน ตอนเปลี่ยนเป็นโรงเรียนศิลปากร หลวงวิจิตรวาทการ เป็นผู้เปลี่ยนก็แบ่งฝ่ายเป็นช่างเขียน ช่างปั้น ผมถูกส่งไปเรียนวิชาเพนติ้ง ผมชอบทางจิตรกรรม ไม่ชอบทางประติมากรรม ผมก็ไปเรียนอยู่กับพระสรลักษณ์ลิขิต ซึ่งสอนเพนติ้ง แต่ผมมันดวงแบบเก่า แต่ดีกว่าเก่า เพราะพบกับท่านผู้เชี่ยวชาญ แต่แนวความคิดมันก็ยังไม่ตรงกัน ผมจะไปเรียนได้ยังไง เสียเวลา ผมก็ขอออก แต่ขอพิเศษ ขอเรียนกับอาจารย์ศิลป์โดยเฉพาะ เรียนทุกวัน แต่ไม่มีสิทธิสอบ ก็เรียน เรียน เรามันอยากรู้ ก็ทิ้งงาน ไม่ได้สตางค์ มันก็อด อยู่กับอาจารย์นี่ก็อด ส่วนมากที่มาเรียนนี่ก็ต้องทิ้งงานทั้งนั้น อยากได้ความรู้ก็ต้องทิ้งงาน แล้วก็ไม่ได้หวังประกาศนียบัตรอะไร ผมต้องการความรู้เท่านั้นนี่ ผมก็ไปนั่งฟัง ส่วนมากวิชาใหญ่ๆ อาจารย์สอนทั้งนั้น ส่วนวิชารองๆลงมาอย่างศิลปะไทย พระพรหมพิจิตรสอน ท่านก็สอนแบบของท่าน ท่านเป็นนักสถาปัตย์ ท่านก็สอนศิลปะไทยแบบสถาปัตยกรรม ก็พอมีพื้นมาจากเพาะช่างบ้าง ศิลปะไทยนี่คนเรียนเบื่อ ผมก็เบื่อเหมือนกัน ยังจำได้ เขียนจตุรมุขเป็นหลักใหญ่ พระพรหมนี่เป็นคนสำคัญของเรานะ อาจารย์ศิลป์ยังยกย่องท่าน สถาปัตยกรรมของท่านนับว่าเป็นยอด อาจารย์ศิลป์ยังบอกว่า สถาปัตยกรรมไทยนี่เป็นวิชาการอีกอันหนึ่ง ที่เขาให้อะไรกันนี่ น่าจะมีดุษฎีบัณฑิต ประเภทสถาปัตยกรรมไทยด้วย เขามีหรือเปล่า ผมไม่ทราบ อาจารย์ศิลป์ท่านว่าควรเป็นวิชาการสถาปัตยกรรมไทย วิชานี้ไม่ใช่เล่น เรื่องมากเหมือนกัน แต่อาจารย์ที่จะสอนอาจจะไม่มีตัวแล้ว พระสาโรจน์ท่านสอนประวัติศาสตร์ศิลป์ สอนละเอียด อียิปต์นี่สอนกันเป็นเดือนๆ พิสดารมาก แล้วพิมพ์ดีดแจก แต่อาจารย์ศิลป์ท่านสอนไปอีกแง่หนึ่ง ท่านเรียกประวัติศาสตร์ศิลป์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นสไตล์ Style of Art นี่สำคัญเหมือนกัน เป็นแก่นเลย แก่นของประวัติศาสตร์นี่ท่านเป็นคนให้เรา ที่อื่นเขาไม่สนใจกัน ให้สำหรับคนไทยเรานี่ อันนี้คนอื่นมองเลยกันไปหมด อาจารย์ศิลป์นี่ท่านฉลาด จำหัวใจมาให้เรา Style of Art นี่สำคัญ คู่มือที่ให้นั่นแหละ เรามองผ่านเลยกันเสียหมด แล้วกลับไปว่าอาจารย์ว่ามีเท่านี้น่ะเหรอ โถ่ นั่นเป็นคู่มือย่อนิดเดียว เป็นแก่นนั่นล่ะ เป็นหลัก ตอนนี้อยู่ที่คนสอน จะสอนอะไรก็สอนไป แต่ไอ้นี่เป็นแก่นเป็นหลักให้ ไอ้เรื่องพิสดารอะไร มันเป็นหน้าที่ของคนสอน จะต้องให้ ไอ้นี่มันหลัก ต้องจำให้ได้ เราก็ได้ไอ้นี่แหละ เป็นหลักค้นคว้าอะไร เราทำเพนติ้ง ก็ต้องรู้ประวัติศาสตร์ ภาพเป็นมาอย่างไรอย่างไร เป็นชั้นๆ มาดีไม่ดียังไง เรารู้ อาจารย์สอนวิจารณ์ด้วย เวลาเรียนประวัติศาสตร์ พวกแอสเตติก มันเป็นส่วนประกอบ เวลาเรียนที่เมืองนอก มันมีประวัติศาสตร์ศิลป์อันเดียว ในนั้นมีวรรณคดีสุนทรีศาสตร์ วิจารณ์ อาจารย์ศิลป์สอนให้หมดทุกอย่าง Perspective นี่ก็ยุ่งยากมาก ยังเรื่อง Perspective เงาอีก ทฤษฎีสี ทฤษฎี Composition Anatomy อยู่ในสมองของท่านหมด ไม่รู้บรรจุได้ยังไง เราก็มีบุญนะ มาพบกับอาจารย์สำคัญ แต่เราก็ต้องเสาะหาไปนะ แล้วเราก็มีบุญที่มีคนนำไปหา ไม่งั้นก็คงเละเหมือนกัน ก็คงไปอย่างกับคนอื่นเขา บ้านเราได้อาจารย์ขนาดนี้ก็บุญของเราแล้ว หาไม่ได้หรอก ไปเมืองนอก หาอาจารย์อย่างอาจารย์ศิลป์ หาไม่ได้แล้ว นอกเวลาก็ยังไปถามได้ มันหาไม่ง่าย มันยาก การเป็นครูบาอาจารย์ไม่ใช่ง่าย การเป็นครูบาอาจารย์ดี จริงๆ มีความรู้จริง และมีความรักที่จะให้วิชาเขา ฉลาดในการที่จะให้ นี่ไม่ใช่ง่าย ใครได้พบอาจารย์ดีๆ อย่างนั้นก็บุญแล้ว ไอ้เราน่ะ ไม่ได้ขี้กระผีกของอาจารย์นะ จะบอกให้ การเสียสละน่ะ เป็นธรรมดาของท่าน เป็นอาจารย์ไม่ได้หวังอะไร มีแต่ให้ การให้ของเขานี่ก็มีความรอบรู้มาก แล้วเขาก็หาอยู่เสมอ แล้วเขาฉลาดในการให้อีก หลวงวิจิตรท่านมีนโยบายอยากจะช่วยพวกช่าง คือพวกช่างที่ทิ้งงานมาเรียนกับอาจารย์ศิลป์นี่ ความจริงเขาก็จะช่วยอยู่แล้ว คือถ้าเรียนสำเร็จ เขาก็ให้ทำงานในกรม ไอ้ผมนั้นเป็นคนนอกประเด็น ตอนนี้จะด้วยอะไรไม่รู้ หลวงวิจิตรรู้เข้าว่าผมมีนิสัย ถึงจะทำอะไรนอกประเด็น ท่านก็ไม่ว่าอะไร ใครไม่รู้เคยบอกผมว่า ขอให้เรียนเถอะ สำเร็จแล้วก็จะได้เข้าทำงาน ไอ้ผมตอนนั้นก็แห้งๆอยู่ ไม่มีอะไร ใครๆก็รู้ว่าผมแห้ง อุตสาหะ แล้วยังไม่มีสิทธิสอบอีก เขาก็สงสารกัน เขาเสียดาย ก็บอกให้เรียน ไปสอบมันก็ต้องได้ ไอ้เราก็ไม่เอา เพราะมันขัดกับใจเรา ชอบอิสระ ผมก็เรียนเอาแต่สิ่งที่ผมต้องการ หลวงวิจิตรเรียกไป อยากช่วยผม ก็บอกให้ทำงานเลย ไอ้ผมมาคิดดูก็เห็นว่าไม่อิสระ ไม่เป็นตัวของเรา ต้องทำตามเขาสั่ง อย่างที่เคยทำที่ห้องศิลป์ ผมก็ไม่เอา ยอมอดเอา ผมเข้าใจว่าอาจารย์ศิลป์คงจะไปบอกหลวงวิจิตรว่าผมมันแห้ง ให้ช่วยให้ทำงาน แต่ผมก็เรียนด้วยใจรัก ไม่ได้หวังผลจะไปเข้าทำงานราชการอะไร ใบรับรองของอาจารย์ ตอนผมไปอินเดีย ผมไม่มีประกาศนียบัตรอะไรไปแสดง อาจารย์ศิลป์ท่านก็เขียนใบรับรองให้ ท่านชี้เลย ให้ไปเรียนที่อินเดีย ที่วิศวภารตี สานติเนเกตัน นั่นไม่ใช่เรานึกเอาเอง ท่านรู้อะไรหลายอย่าง ตอนแรกจะให้ไปอิตาลี ตอนนั้นมีสงครามเลยงดไป ก็ให้ทุนไปอินเดีย ไปเรียนที่สานติเนเกตัน ท่านรอบรู้มาก รู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหน ท่านเป็นคนชี้บอกอะไรให้ อย่างผมไปอิตาลีบอกเลย นายต้องไปมิวเซียมนั้น มิวเซียมนี้ เราเรียนแล้วเราต้องไปดู เป็นเรื่องสำคัญ ท่านต้องการสนับสนุนอันนี้ ถ้าเราไม่ไปเห็น เราก็ไม่เกิดความคิด ความรู้จริงๆ ไอ้ดูหนังสือมันก็สักแต่ว่าดู มันจะไปเห็นอะไร ขุนปฏิภาค นี่ท่านถึงได้รู้อะไรดี เพราะท่านเป็นนักเรียนอังกฤษ ไปอยู่อังกฤษ แล้วจึงกลับมาเมืองไทย ท่านจึงรู้ประวัติศาสตร์ รู้เพนติ้งดี อธิบายกรรมวิธีต่างๆก็ดี รู้จักประวัติ painter มาก ท่านก็บอกกับผมว่า ถ้าผมได้ไปเมืองนอกก็จะดี ได้เห็นอะไรจริงๆ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดจะไปเมืองนอกอะไร ผมไปอินเดียก่อนสงครามในบ้านเรา อาจารย์ศิลป์ชี้ให้ไปที่นี่ แล้วพอไปถึงอินเดียก็ได้เห็นอะไรหมด แล้วไอ้ใบรับรองนั่น อาจารย์ศิลป์ท่านเขียนนิดเดียว ไม่มีประกาศนียบัตรอะไร ธรรมดาต้องมี เขาถึงจะให้เข้า ผมไม่มี อาจารย์เขียนให้นิดเดียวเท่านั้นได้เข้า แต่ตอนแรกเขาก็มองๆ เขาไม่รู้จักว่าอาจารย์ศิลป์เป็นใคร เห็นว่าเป็นดีน เป็นคณบดี แล้วเขียนรับรองผมอย่างดี เขายังไม่เข้าใจว่าเรามีความสามารถสมกับที่จะเข้าเรียนหรือเปล่า สันดานผมมันชอบทำงาน ผมก็ทำทำก่อนที่โรงเรียนจะเข้า เขาก็มาคอยดู เขาเห็นงาน เขาก็ยินดี เขาเชิญให้เอางานเข้าแสดงนิทรรศการศิลป์ จะเอาอะไรเขาให้ทั้งนั้น ไม่งั้นลำบากเหมือนกัน อิตาลีนั้นง่าย เขารู้จักอาจารย์ศิลป์ดี คำรับรองของอาจารย์ศิลป์นี่ยิ่งใหญ่กว่าประกาศนียบัตรเสียอีก เพียงแต่ว่าต้องสอบเข้าตามระเบียบ การแสดงงานศิลปกรรมแห่งชาติ เป็นงานของท่านอันหนึ่ง ที่ท่านพยายามส่งเสริมศิลปกรรมไทยให้งอกงาม ถ้าไม่ทำอย่างนี้ มันไม่มีจุดสนใจที่จะให้ใครตั้งใจทำสร้างขึ้นมา เดี๋ยวนี้มีคนส่งเสริมกันดี มีเงิน ตอนนั้นไม่มีเงิน ก็อาศัยคนสำคัญสำคัญเข้ามาช่วยเท่าที่จะทำได้ โดยท่านเป็นหลัก สมัยแรกมีซาโตมิ เขาเป็นผู้อำนวยการใหญ่ในสมัยญี่ปุ่น มันเข้ามา คล้ายเป็นผู้บัญชาการใหญ่สำหรับศิลป์ด้านโฆษณา เขาอยู่ฝรั่งเศสมานาน เข้ามาเป็นหัวหน้าใหญ่ตัวสำคัญ งานเขาก็มี แต่ผมเคยเห็นแต่รูปถ่ายมีหัว เป็นอาร์ติสต์ใหญ่ ได้เมียแหม่ม เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ด้วยกัน อยู่ปารีสนาน จนรัฐบาลญี่ปุ่นเขายกให้เป็นผู้อำนวยการทางด้านนี้ ลูกศิษย์ทุกคนต้องทำงานให้อาจารย์ จะอยู่เฉยๆไม่ได้ ทำแล้วก็ส่งงานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ ผมเกรงใจอาจารย์ เดี๋ยวโดนด่าเอา ผมเองไม่ได้ปรารถนารางวัลอะไร อาจารย์กับศิลปกรรมไทย ผมอยู่อินเดีย6 ปี กลับมาอาจารย์ก็ให้มาช่วยท่าน ผมมาได้ความคิดศิลปะของไทยเรา ก็ไปค้นคว้า ก็รู้ว่าของเราก็มีดีๆ แต่มันซ่อนๆอยู่ ผมก็ไปคัดมา เป็นเรื่องวิจัยวิเคราะห์คุณค่าทางศิลปะ ไม่ใช่เรื่องก๊อปปี้ เป็นการวิจัยสี composition วิธีเขียน สไตล์ วิธีลงสี ศึกษาการบอกเล่าเรื่องราว ผมทำก็เพื่อการศึกษาแก่เด็ก ตอนนั้นอาจารย์ศิลป์ท่านให้ผมสอนปี1ปี2อยู่ ท่านก็คอยดูว่าการสอนผมเป็นอย่างไร มีเวลาผมก็ไปค้นๆเรื่องศิลปกรรมไทยมาให้อาจารย์ดู อาจารย์ท่านก็เกิดความคิดขึ้นมา ตอนนั้นท่านก็จะออกแล้ว ท่านบอกว่าท่านอยู่ไม่ได้จริงๆ เงินเดือนแค่นี้ ทางรัฐบาลยังไม่อนุมัติให้ต่อ เจ้าคุณอนุมานราชธน อธิบดีกรมศิลปากร ก็ให้ทำเป็นเรื่องราไปก่อน ก่อนไปท่านก็ยังคิดถึงบ้านเมืองเรา ท่านได้ความคิดจากผมว่า เรื่องศิลปะของไทยเรานี่ก็มีอะไรพิเศษ ก็ให้ผมไปเลือกภาพให้ที ท่านก็ให้อาจารย์สนิท อาจารย์พินิจไปช่วยผม ผมก็ชี้ให้ว่าเขียนตรงนี้ตรงนี้นะ เขาก็ทำกัน มันก็ได้หลายรูป ท่านก็รวบรวมนำไปแสดง พร้อมทั้งรูปปั้นอะไรอะไรที่อังกฤษ ฝรั่งเห็นก็ตกใจ รู้ว่าเมืองไทยก็มีของดี เห็นคุณค่า ตื่นเต้น มันเริ่มต้นตรงนี้ ตรงที่อาจารย์นำไปแสดง พอปีหลังอาจารย์ศิลป์ท่านก็กลับมา ทางรัฐบาลไทยก็ให้ท่านอยู่ต่อไป อาจารย์ศิลป์ก็เกิดความคิดให้มีวิชาวิจัยศิลป์ไทย ขึ้นในหลักสูตร ผมก็ช่วยสอนในวิชานี้ ช่วงนั้นผมออกไปค้นๆอะไร ก็ไปเห็นภาพที่อยุธยา สิ่งที่มันกำลังจะสลายตัว ผมก็เสียดาย ก็เลยขออนุมัติกรมศิลปากร เขาให้มา10,000 เพื่อไปค้นทำวิจัย อาจารย์ท่านไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ที่เห็นผมออกไปทำงานอย่างนั้น ท่านอยากให้ผมเรียนรู้ แต่ท่านก็ไม่กล้ายับยั้ง ผมเห็นอังคาร กัลยาณพงศ์ว่างๆ ก็ชวนไปช่วย ผมอยู่อยุธยา อาจารย์ศิลป์ก็แอบไปดู ท่านคงยังไม่ไว้วางใจผมนัก อยากให้ผมทำศิลปะ ไม่อยากให้ไปค้นไอ้ภาพเขียนโบราณนั่น ท่านยังไม่เห็นด้วย แต่ก็ไม่ฝืนใจเรา ผมลาไป2 ปี ก็ต้องทิ้งงานสอน อาจารย์ศิลป์ท่านปวดหัว ไม่มีคนช่วยสอน ต้องไปตามจำรัสกิจก้อง มาช่วยแทน อาจารย์ท่านแอบไป พอได้เห็นงานก็บอกว่าดี ท่านก็สนับสนุน บอกว่าให้ผมทำได้ทั้งสองอย่าง นี่เป็นเรื่องเกิดวิชา ศิลปะไทย มันเกิดขึ้นทั้งสอน ทั้งคัดลอก อาจารย์ท่านเห็นชอบ ท่านก็ให้ทำ เสร็จแล้ว ผมก็เลยต้องมาสอนค้นคว้าวิจัยศิลปะไทย ผมไปอยุธยา เพชรบุรี แล้วไปสุโขทัย ตอนนี้ผมก็นั่งทำทำ ผมก็ถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ ผมนั่งทำไอ้โน่น ไอ้นี่ก็ล้มโครมๆ จะให้ผมทำยังไง ท่านก็เลยได้ความคิด ท่านร่างหนังสือผ่านกรมศิลปากรไปยูเนสโก ขอผู้เชี่ยวชาญอนุรักษ์ภาพเขียนมา เขาก็มา เราก็พาเขาไปที่ไอ้สำคัญสำคัญที่มันจะเสียหาย เขาตรวจดูแล้ว เขาก็ให้วิธีการทำมา เราก็เอามาผสมน้ำยากับอาจารย์ ผมก็จัดสตาฟไป พอมีปัญหาอะไร ผมก็บอกอาจารย์ อาจารย์ท่านก็บอกทางโน้นเขา เขาประชุมเสร็จ เขาก็ให้วิธีการทำมา ผมก็ทำมาจนเสร็จ แต่ทารุณแสนสาหัส ผมคิดว่าถ้าผมไม่รักแล้วก็ เรานี่รับผิดชอบ เขาให้เราทำ เขาก็ไว้ใจเรา ไอ้เราก็รักศิลปะ ถ้าเราไม่รักแล้วก็ ไม่ต้องทำเสีย หยุดหมดเลย ทำแต่เช้าจนเย็นจนสมภาระแกว่า เอ๊ เธอไม่ทารุณลูกน้องไปหรือไง ผมบอกว่าเขายินดีทำ ผมก็ทำตามที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกดีที่สุดแล้ว ผมทดลองและค้นคว้าไปเองด้วย เรารักศิลปะ เราก็ทำได้ สรุป 1. ค้นคว้าวิจัยศิลปะไทยขึ้น ซึ่งอาจารย์เป็นคนให้เกิดขึ้นมา 2. คัดลอกจิตรกรรมฝาผนัง อาจารย์เห็นคุณค่า ก็สนับสนุนส่งเสริม 3. อนุรักษ์จิตรกรรมฝาผนัง อาจารย์ติดต่อยูเนสโกให้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำวิธีการ และเป็นที่ปรึกษา สังหรณ์ ปี 2505 ผมไปเขียนภาพอาจารย์ศิลป์ที่บ้านท่านที่ซอยสายลม คือผมไปขอท่านว่าอยากจะเขียนรูปท่านเอาไว้ให้พวกเราดูกัน ไม่ใช่เพื่อผมเองหรอก ท่านก็ให้เขียน ผมไปเขียนอาทิตย์ละวัน ท่านมายืนเป็นแบบให้ ผมไม่รู้หรอกเรื่องท่านเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร ผมก็เขียนเขียนไป จนครั้งหลังสุด ผมจะไปเน้นรูป เน้นความสำคัญ แต่ลืมเอาพู่กันไป ก็เลยไม่ได้เขียน ไม่ได้เน้น หลังจากนั้น วันหนึ่ง ผมเข้าไปหาท่านในห้องทำงานที่มหาวิทยาลัย ผมยังไม่รู้เรื่องท่านเจ็บป่วยจะเข้าโรงพยาบาลอะไรของท่านเลย เมื่อผมพูดธุระกับท่านเสร็จแล้ว ผมก็หันหลังออกจากห้องชั้นในของท่าน กำลังจะผลักบังตาออกไป ใจมันก็เกิดรู้สึก มันนึกอย่างไรไม่รู้ หรือมันจะเป็นลางสังหรณ์อย่างไรไม่รู้ได้ ผมก็เหลียวกลับไปดูท่าน ท่านเองก็เหลียวหันหลังกลับมามองผมในเวลาเดียวกัน เหมือนกับกวางเหลียวหลัง ต่างก็มองกันอยู่แวบหนึ่ง ผมไม่นึกว่าเป็นการมองกันครั้งสุดท้ายของผมกับอาจารย์ศิลป์ เสียงแว่ว ข้าพเจ้าได้ยินเสียงแว่วอยู่ข้างหู พรุ่งนี้ก็ช้าเสียแล้ว พรุ่งนี้ก็ช้าเสียแล้ว นึกตามเสียงนั้นไป ก็ทราบว่าเป็นเสียงของท่านพ่อศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ที่ท่านได้ร้องเตือนมาหลายปี เพื่อให้เราได้รู้จักคุณค่าของศิลปวัตถุที่เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของเรา เสียงนี้บางคราวก็แว่วๆ กระซิบอยู่ข้างๆ บางคราวก็ก้องกังวานลั่นสนั่นยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า เสมือนปลุกกระชากให้ผวาตื่นจากหลับ ความหลับไหลท่ามกลางความมืดและความเย็นของรัตติกาล ซึ่งฝนกำลังโชยให้สบาย พรุ่งนี้ก็ช้าเสียแล้ว ไม่ใช่เป็นเพียงคำตักเตือนให้เรารู้จักคุณค่าของศิลปวัตถุ รักและหวงแหนศิลปวัตถุของเรา แต่เป็นคำเตือนใจกลางๆไม่ให้ประมาท น่าจะเป็นคำสอนสุดท้ายก่อนที่ท่านจะจากเราไป เป็นคำเตือนใจให้นักศึกษาศิลป์ทั้งหลายไม่ให้ประมาท ไม่ให้ทอดทิ้งกาลเวลาอันมีค่า พรุ่งนี้ก็ช้าเสียแล้ว นักศึกษาต้องทำตนเป็นผู้ตื่น ไม่ใช่ผู้หลับ ผู้ตื่นไม่ทอดทิ้งเวลา ไม่ทิ้งโอกาส รีบขวนขวายหาความรู้ ผู้หลับได้แต่นอนทอดกาย ให้เขาเหยียบเขาย่ำ ทอดใจตนของตนเอง เหยียบย่ำตนเอง เป็นที่น่าบัดสี ฉะนั้นขอให้นักศึกษาทั้งหลาย จงทำตนเป็นผู้ตื่น เป็นผู้รู้ตัว รู้จักตัว อย่าใช้เวลาอยู่กับความหลับไหล และอย่าใช้เวลากับความมืด จงทำตัวเป็นผู้ตื่นอยู่เสมอ อยู่ท่ามกลางแสงสว่างและความสดชื่น อาจารย์เฟื้อ หริพิทักษ์